โอ้โหเหนื่อย คือมันหนักกระเป๋าอะเข้าใจใช่ปะ คือกระเป๋าใหญ่มากแล้วก็หนักมากไปสั่งชาบูมากินด้วยคือนั่งกินคนเดียวฟินๆไปดิพี่เขาเพิ่งเอามาเสิร์ฟเมื่อกี้นะคะนี่ ชาดานเปิดช่องอย่างเป็นทางการนะคะทุกคนตอนนี้พลอยอยู่ที่เอสวิลล่าเนื่องจากว่าอยากจะหา อะไรใหม่ๆให้กับชีวิต <laughs> คือใช้คำว่าอะไรใหม่ๆเหมือนชีวิตนี้คือท้อแท้มากไม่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 ได้ท้อแท้คนอย่างเราเนี่ยนะจะท้อแท้คนอย่างเรานี่แหละ พลอยจองมาคือราคารวมภาษีแค่เก้าร้อยคือเลิศมากอยากให้ดูห้องน้ำคือโซนที่ทำให้พลอยตัดสินใจซื้อไม่ซื้ออะไรคือทำให้พลอยตัดสินใจที่จะมาพักที่นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูเขามีอ่างให้เรานอนแช่อย่างนี้ด้วยนะเฮ้ยเลิศ เดี๋ยวเราจะนอนแช่เหนื่อยๆมาก็ต้องนอนแต่พรุ่งนี้มีเรียนนะเว้ยใช่วันนี้วันเสาร์โอ้ยวันนี้วันอาทิตย์ค่ะทุกคนแล้วก็พรุ่งนี้วันจันทร์ซึ่งพลอยก็ต้องไปเรียนพรุ่งนี้ แต่ว่าต้องขี่รถกลับคือรีบเช็คอินแล้วก็รีบกลับเพื่อไปแต่งตัวเรียนฟ้าฟ้าฟ้านี่ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เอาเสื้อออกก่อน ดีมากทุกคนสวยหรูโฮโลแกรม glam มากแกรมมิโกชาดาเห็นเราไหมนี่อาจจะงงๆนิดนึงมันพูดอะไรของมันวะ นี่เตียงผ้าห่มใดๆนะคะเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ บรานะคะทุกคนนี่ ฟื้ฟ้าฟื้ฟ้าไม่กินไม่กินกินโอ้ยยี่ห้าเลยเหรอวะ ฝ้ายใครใครก่อนใครนี่พลอยค่ะไม่ฝ้าย น้ำเปล่าฟรีค่ะทุกคนแต่แอลกอฮอล์กินไม่ได้สักตัวเลยอะ ขอน้ำอัดลมเพิ่มได้ไหมคะแล้วต้องขอน้ำอัดลมเพิ่มยังไงหรือเราต้องออกไปซื้อเราสามารถเอาเข้ามากินได้ปะคิดว่าน่าจะได้นะ อือหือใครบอก บอกได้อีกแล้วอะ ใครใครนี่สวยอะไรหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มที่สุด ว้าวอุ๊ยเขามีอันนี้ให้ด้วยเหรอเกเลิศเกินคุณนาเขามีน้ำส้มมาให้ด้วยสองแก้วแต่พามาคนเดียว คนเดียวทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเรารับจบได้อยู่แหละ คือต้องไปเชื่อมปลั๊กที่ไหนอะ มันไม่ถึงอะ ฮะ ยังไง เราต้องไปเรียกพี่เขามาช่วยนะคะทุกคน อ๋อ เสียบมาจากตรงไหนเหรอคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ทุกคน คือพี่เขาเสียบมาจากตรงนี้เว้ย แต่คือพลอยไม่เห็นปลั๊กตรงนี้เลยตอนแรกอะ ไอ้ป้ายเต้าบ้าไม่เห็นจริงๆ คือไม่เห็นเลยนะคะตัวเอง โอเค มาถึงเวลาอีทแล้วค่ะทุกคน น่ากินมากแบบน่ากินมาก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 ว้าว หมูเราจะได้แบบหวานๆอะไรอย่างงี้ โซ บรรยากาศดีมาก เพราะตอนนี้ฝนตกค่ะทุกคน เฮ้ย เห็นไหมทุกคนเห็นปะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นเห็นหรือเปล่าฟุบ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 เห็นปะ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 นี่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 อ้า ฝนตกจริงด้วยบรรยากาศดีมากแบบ ไม่มีใครมาส่องหรือเปล่าตอนเนี้ยคือพลอยกินไม่หมดจริง มันยังเหลือหมูอีกหนึ่งถาดนะคะ คือพลอยแกะมาแล้วสามถาด แต่ว่ามันเหลืออีกหนึ่งถาดที่ยังไม่ได้แกะ แต่คิดว่าตัวเองเก่งนะ คือถ้ากินไปได้แบบตั้งสามถาดแล้วอะคือเก่งโคตรๆเลยว่านั่งกินคนเดียว เท่ากับอีกหนึ่งถาดนี่อยู่ในนี้ <laughs> หนึ่งถาดทั้งถาดเลยนะอยู่ในเนี้ย เป็นขนมเค้กที่พี่เขามาเสิร์ฟไว้พร้อมกับชาบูเมื่อตอนเย็นๆนะคะทุกคน พอยังไม่ได้กินอะแล้วก็ตอนนี้เพิ่งหิวด้วย ตอนนี้หิวมากแบบหิวมาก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 จนแทบจะไม่มีแรงทำอะไรแล้วเฮ้ยคือหิวเกิน ตอนนี้คือเที่ยงคืนห้าสิบสองแล้วทุกคน คือพลอยกำลังจะถ่ายงานนะคะ ด้วยความที่รอบเนี้ยเราเอางานมาถ่ายที่นี่เยอะมาก เดี๋ยวเอามาให้ดู และนี่ก็คืองานที่พลอยต้องถ่ายรีวิวทั้งหมดในวันนี้นะคะทุกคน ไม่ใช่วันนี้ คือในคืนนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวลองเช็คเอาท์ออกตอนประมาณสิบเอ็ดโมง ซึ่งพลอยก็มีไปเรียนเที่ยงด้วยนะคะทุกคน คือทุกอย่างในนี้แหละ ที่เราต้องจัดการตัวเองให้มันเสร็จภายในคืนนี้นะคะ อยากแช่อ่างแล้วว่า แต่ขออ่ะทำงานให้มันเสร็จก่อน ก็ไปทำงานแล้วก็ถ่ายงานเสร็จไปแล้วนิดนึง แต่มันก็จะมีบางตัวที่ไม่สามารถถ่ายที่นี่ได้จริงๆ เพราะว่าคือไฟมันไม่ได้เลยนะคะ ไฟมันเหลืองมันแบบติด warm นิดนึงอะไรเงี้ย แล้วมันก็เลยทำให้แสงที่ออกมาคือมัน มันไม่ดี มันไม่ดีพอเท่าที่ควร ก็เลยมีหลายตัวที่อาจจะถ่ายอยู่ที่นี่ไม่ได้ อาจจะย้ายโลกลับไปถ่ายที่ห้องอะไรเงี้ย ซึ่งวิธีการทำงานของพลอยใช่ปะยังไม่เคยเล่าให้ฟังอะดิใช่ไหม ใช่ คือพลอยรับงานแบบ influ ฟรีแลนซ์อะไรต่างๆ สินค้านั้นคือเราใช้เองจริงนะเราใช้เองจริงแล้วส่วนมากก็จะเป็นแบรนด์ที่เราแบบใช้อยู่แล้วคุ้นชินอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้รับแบบมั่วๆ <laughs> เข้าใจใช่ปะซึ่งส่วนมากที่เอามารีวิวอ่ะคือแบบชอบจริงๆนะคะ คือใช้แล้วแบบมัน work อะเวลาที่มีคนทักมาหาพลอยบอกว่าเฮ้ยเนี่ยโดนพลอยป้ายยามาอีกแล้วโดนพี่พลอยป้ายยามาคือใช้ตามดีมากเลยอะไรเงี้ยพลอยก็ดีใจด้วย แต่ถ้ามันไม่ได้ดีหรือไม่ได้เข้ากับสภาพผิวก็อย่าเพิ่งด่ากัน <laughs> เพราะว่าสภาพผิวคนเราไม่เหมือนกัน งานของพลอยเนี่ยมันก็จะเป็นงานที่เราต้องแบบ confirm งานรับบีฟงานมาแล้วก็เขียนสคริปต์งานแต่ส่วนใหญ่นะพลอยไม่ค่อยได้เขียนสคริปต์งาน ถ้าสมมติลูกค้าไม่บีฟมาตั้งแต่แรกแต่ซึ่งมันมีงานที่เพิ่ง confirm ล่าสุดพลอยเพิ่งนึกได้เมื่อกี้เลยว่ายี่สิบสามพลอยมีนัดส่งสคริปต์กับลูกค้า น้องพลอยลูก อู้ ที่พลอยบอกไปว่าพลอยไม่ค่อยได้เขียนสคริปต์เลย ถ้าสมมติลูกค้าไม่ได้บีฟใช่ปะคือพลอยรู้สึกว่าการที่ไม่มีสคริปต์อะมันทำง่ายแล้วมันก็เป็นธรรมชาติ เพราะเราเข้าใจกับตัวสินค้านั้นจริงๆค่ะ มันก็เลยทำให้พลอยรู้สึกว่าพลอยสามารถพูดได้เลยอะว่าแบบเฮ้ยสินค้าตัวเนี้ยใช้แล้วเป็นยังไงรู้สึกยังไงตอบโจทย์อะไรสรรพคุณยังไงคุณสมบัติจุดขายของสินค้านั้นคืออะไรพลอยจะสามารถสื่อสารได้ เพียงแค่พลอยทำความเข้าใจจุดขายจุดหลักของเขาแค่นั้นเลยพลอยก็จะสามารถสื่อสารได้ มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่พลอยไม่ค่อยมีสคริปต์นะ แต่ก็มีอยู่ค่ะ ไม่ใช่ไม่มีเลยอย่างเช่นแบบงานที่บอกไปอะถ้าลูกค้าต้องการก็จะมีสคริปต์แต่ถ้าลูกค้าไม่ต้องการอะไรเงี้ยก็อาจจะ ไม่ได้มีสคริปต์พลอยก็ทำตามใจของพลอยคอนเซปต์งานการวางโครงสร้างอะไรเงี้ยคือเหมือนภาพทุกอย่างมันอยู่ในหัวพลอยแล้วเว้ยมันก็เลยทำงานง่ายนิดนึงเพราะว่าพลอยทำคนเดียว แต่ถ้าในกรณีที่มีทีมงานทีมเวิร์กมีเพื่อนช่วยหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามทำให้เพื่อนอะเห็นสิ่งที่เราเห็นใช่ไหมคะอาจจะมี storyboard เพื่อทำความเข้าใจร่วมกันว่าสิ่งที่เราต้องการสื่อสารมันเป็นยังไงในรูปแบบไหน อันเนี้ยที่มันไม่มีปัญหาเพราะว่าพลอยทำคนเดียวไงมันก็เลยชิลนิดนึงคือพลอยต้องการแบบไหนพลอยก็แค่ถ่ายออกมาแบบนั้น ต้องการแบบไหนก็แค่พูดออกไปแบบนั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องทำงานเป็นทีมนะคะ storyboard จะช่วยทำให้เราแบบเข้าใจร่วมกันได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่ว่าแบบทุกอย่างเรามีไอเดียในหัวคนเดียว แต่เราไม่สามารถสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างเข้าใจ ไม่กล้าขยับตัวไปไหนเลยอะคือมันลื่นมาก คือขยับทีคือแบบขาชี้ฟ้าเข้าใจปะ
นั่นแปลว่าหนึ่งแบ็คหน้าคือทางเลือก แต่มันเป็นทางเลือกที่เราเตรียมไว้เพื่อสำรองอะไร แปลว่าในการเจรจาต่อรอง